สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกับส้มอีกแล้วค่ะ วันนี้ส้มใส่เสื้อผ้าและมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าส้มมีเคล็ดลับในการซักผ้านั่นคือเลือกใช้ Joy Wash Gold นะคะ เป็นผงซักฟอกสูตรเข้มข้นถุงสีทองค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าพอมี Joy Wash Gold แล้วเนี่ยส้มรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่ามาดูประโยชน์ของ Joy Wash Gold นะคะว่าเวลาที่เราซักผ้าแล้วเนี่ยผ้าของเราจะเป็นยังไงอย่างแรกรับรองว่าผ้าคุณผู้ชมจะนุ่มน่าสัมผัสยิ่งใช้ไปเรื่อยๆจะเห็นถึงความแตกต่างของเนื้อผ้าค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าการกระจายตัวของคราบสกปรกเนี่ยก็จะออกได้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ทำให้คราบสกปรกเนี่ยกลับมาติดเสื้อผ้าของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังมี Silver Nano ค่ะ Silver Nano เนี่ยนะคะช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยในการลดกลิ่นอับที่เกิดในผ้าของเราด้วย แล้วก็หลายคนบอกว่าการที่มีผงซักฟอกดีๆ สักยี่ห้อหนึ่งผ้าต้องมีกลิ่นหอมแน่นอนค่ะ Joy Wash Gold นะคะก็มีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะช่วยทำให้กลิ่นหอมเนี่ยคุณผู้ชมไปจับกับใยผ้า แล้วเวลาที่คุณใส่เนี่ยนะคะ ผ้าของคุณหรือเสื้อผ้าของคุณก็จะกลิ่นหอมค่ะยาวนานตลอดทั้งวัน ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันก่อนหน้าซองเขาจะเขียนแบบนี้เลยนะคะว่ารวมพลังการซักหนึ่งเดียวที่ต้องการก็เหมาะสำหรับซักเครื่องโดยเฉพาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝาหน้านะคะ หรือว่าฝาบนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญด้วยความที่เป็นสูตรเข้มข้น เขาจะให้พลังการซักที่สะอาดกว่าผงซักฟอกทั่วไปกว่า หนึ่ง เท่า เพราะฉะนั้นวันนี้ตอบโจทย์แน่นอนใครกำลังมองหาผงซักฟอกดีๆ อยากให้เลือกนะคะ Joy Wash Gold ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น ถุงสีทองมี สอง ขนาดนะที่ส้มถืออยู่คือ หนึ่งพัน กรัม แล้วก็ยังมี สามพันห้าร้อย กรัมด้วยค่ะ ชอบขนาดไหนก็เลือกขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตรงไปได้ในการสั่งซื้อค่ะ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่ากดดาวน์โหลดง่ายๆ อย่าลืมกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เจ ซี M Commerce นะคะ แล้วเลือก Joy Wash Gold ค่ะ ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น ถุงสีทองรับรองว่าคุณจะใส่เสื้อผ้า และก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเหมือนส้มค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ